สวัสดีครับ คุณผู้ฟังทุกท่าน ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเรื่องเล่าขนหัวลุก รายการที่จะพาคุณดำดิ่งสู่ห้วงแห่งความลึกลับ เรื่องราวเหนือธรรมชาติที่หลายครั้ง เราก็หาคำอธิบายไม่ได้ วันนี้ผมขอพาทุกท่านไปสัมผัสกับบรรยากาศเย็นยะเยือกของอพาร์ตเมนต์เก่าแก่แห่งหนึ่ง และเรื่องราวที่คุณอาร์มผู้ดูแลอาคารได้ประสบพบเจอด้วยตัวเอง เรื่องราวที่ทำให้เขารู้จักคำว่าความกลัวได้อย่างถึงแก่น นั่นคือเรื่องราวของเสียงเรียกจากห้องพักร้างชั้น ห้า ครับ เรื่องราวนี้เกิดขึ้นเมื่อไม่กี่ปีก่อน คุณอาร์มเพิ่งเรียนจบใหม่ๆ หางานทำในเมืองหลวง และได้งานเป็นผู้ดูแลอาคารและพนักงานกะดึกของอพาร์ตเมนต์เก่าแก่แห่งหนึ่งในย่านชานเมือง ตัวอพาร์ตเมนต์มีชื่อว่าสิริพรเพลส ดูจากภายนอกก็เป็นตึกปูนเจ็ดชั้น ที่เก่าทรุดโทรมตามกาลเวลา ผนังมีรอยปูนร้าวและคราบตะไคร่น้ำเกาะกรัง บางส่วน สีซีดจางหลุดล่อนเป็นแห่งๆ แต่ก็ยังดูขลังและมีชีวิตชีวา ตามแบบฉบับของอาคารที่ผ่านร้อนผ่านหนาวมานานนับสิบปี ที่นี่มีห้องพักรวมประมาณ ห้าสิบ กว่าห้อง แต่ที่แปลกคือชั้น ห้า นั้นถูกปิดตายเอาไว้มานานแล้ว ตั้งแต่ก่อนที่คุณอาร์มจะเข้ามาทำงานเสียอีก คุณอาร์มเองก็เป็นคนหนุ่มไฟแรง ไม่ค่อยเชื่อเรื่องผีสางอะไรพวกนี้เท่าไหร่ เขาคิดว่ามันเป็นแค่เรื่องเล่าปรำปรา หรือไม่ก็เป็นแค่จินตนาการของคนที่ชอบคิดมาก เขามักจะหัวเราะกลบเกลื่อนทุกครั้งที่มีคนแก่ๆ หรือรุ่นพี่พนักงานคนอื่นๆ แซวเรื่องผีสางประจำตึก แต่ลึกๆแล้ว เขาก็แอบรู้สึกถึงความไม่ชอบมาพากลบางอย่างของที่นี่อยู่เหมือนกัน โดยเฉพาะเวลาที่เขาต้องอยู่เวรคนเดียวในตอนกลางคืน บรรยากาศของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้จะเปลี่ยนไปราวกับคนละตึก ความเงียบที่ไร้เสียงเสียบแทงแก้วหู แสงไฟสีส้มนวลที่สาดส่องลงมาจากหลอดไฟนีออนเก่าๆ สร้างเงาทะมึนยาวเหยียดไปตามโถงทางเดิน มันชวนให้รู้สึกวังเวงอย่างประหลาด พี่สมชาย พนักงานเก่าแก่ที่ทำงานมานานหลายสิบปี เคยเล่าให้คุณอามฟังว่า ชั้น ห้า ของอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ถูกปิดตายมานานกว่า สิบห้า ปีแล้ว หลังจากเกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันขึ้นในห้อง ห้าร้อยสอง เรื่องราวเล่าว่ามีครอบครัวหนึ่งอยู่ห้องนั้นพ่อแม่ลูกสามคนอยู่กันอย่างมีความสุขดี แต่แล้ววันหนึ่งก็เกิดเหตุการณ์สยดสยองขึ้น เมื่อจู่ๆผู้เป็นพ่อก็คลุ้มคลั่งขึ้นมา เขาลงมือฆ่าภรรยาและลูกทั้งสองคนอย่างเหี้ยมโหด ก่อนจะจบชีวิตตัวเองตามด้วยการกระโดดลงมาจากระเบียงห้อง ห้าร้อยสอง นั่นเอง ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา ก็ไม่มีใครกล้าเข้ามาเช่าห้องพักที่ชั้น ห้า อีกเลย แม้กระทั่งห้องอื่นๆในชั้นเดียวกัน ก็พากันย้ายออกไปจนหมด ทางเจ้าของอพาร์ตเมนต์จึงตัดสินใจปิดตายชั้น ห้า นั้นไว้ ปล่อยให้มันรกร้างว่างเปล่า กลายเป็นที่เล่าลือถึงอาถรรพ์ที่ยังคงอยู่ แม้เวลาจะผ่านไปนานเท่าไหร่ก็ตาม คุณอามฟังเรื่องเล่าของพี่สมชายแล้วก็รู้สึกขนลุกซู่ แต่เขาก็ยังคงพยายามปลอบใจตัวเองว่ามันเป็นแค่เรื่องแต่งที่เอาไว้หลอกเด็กเท่านั้นแหละ ถึงอย่างนั้นเขาก็ยอมรับว่าตั้งแต่เขาทำงานที่นี่ก็ไม่เคยมีใครขึ้นไปที่ชั้น ห้า เลย บานประตูเหล็กที่กั้นทางขึ้นบันไดสู่ชั้น ห้า ถูกล็อกเอาไว้อย่างแน่นหนาด้วยโซ่และแม่กุญแจขนาดใหญ่ ส่วนลิฟต์เองก็ถูกตั้งโปรแกรมไว้ไม่ให้จอดที่ชั้น ห้า เช่นกัน ราวกับว่ามีบางสิ่งบางอย่างที่ไม่อยากให้ใครเข้าไปยุ่งเกี่ยว หรือไม่ก็เป็นการป้องกันไม่ให้ใครต้องไปพัวพันกับสิ่งที่มองไม่เห็น คุณอามเองก็ไม่เคยคิดอยากจะลองขึ้นไปดูเลยสักครั้ง เพราะแค่ได้ยินเรื่องราวก็เพียงพอแล้วที่จะทำให้เขารู้สึกเย็นสันหลังวาบขึ้นมาได้ หลายครั้ง เวลาที่คุณอามอยู่เวรดึกคนเดียว เขาจะรู้สึกเหมือนได้ยินเสียงแปลกๆ มาจากชั้นบนสุดของอาคาร บางครั้งเป็นเสียงคล้ายคนเดินลากเท้าช้าๆ บางครั้งก็เป็นเสียงเหมือนมีอะไรบางอย่างตกลงมาดังตุบตับ บางครั้งก็เป็นเสียงเหมือนลมหวีดหวิวหลอดเข้ามาจากช่องหน้าต่างที่ถูกปิดตาย คุณอามจะพยายามบอกตัวเองว่ามันคือเสียงลม เสียงสัตว์เล็กสัตว์น้อย หรือไม่ก็เสียงท่อประปาเก่าๆ ที่กำลังส่งเสียงตามอายุการใช้งาน แต่ในใจลึกๆ เขาก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าเสียงเหล่านั้นมันฟังดูผิดธรรมชาติและน่าขนลุกกว่าปกติหลายเท่า เวลาที่เขายิ่งพยายามจะหาเหตุผล เสียงเหล่านั้นก็จะยิ่งดังชัดขึ้น ราวกับจะเยาะเย้ยความคิดของเขา แต่เขาก็ทำได้แค่แกล้งทำเป็นไม่ได้ยิน พยายามจดจ่ออยู่กับการทำงานที่ได้รับมอบหมาย เพื่อขับไล่ความรู้สึกหวาดกลัวที่กำลังคืบคลานเข้ามาในจิตใจของเขา จนกระทั่งคืนหนึ่ง คืนที่ฝนตกหนัก และลมพัดโหมกระหน่ำจนต้นไม้ใหญ่หน้าอพาร์ตเมนต์เอนลู่ไปตามแรงลม อากาศเย็นยะเยือกจนจับใจ ไฟฟ้าในอพาร์ตเมนต์กระพริบติดๆดับๆอยู่หลายครั้ง สร้างบรรยากาศที่น่ากลัวและชวนให้ใจหวิว คุณอามนั่งอยู่ตรงเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ชั้นล่าง กำลังเล่นเกมในโทรศัพท์มือถือแก้เบื่อ เพราะคืนนี้ไม่มีใครลงมาทำธุระอะไรเลย ทุกอย่างเงียบสงัด มีเพียงเสียงฝนที่ตกกระทบหลังคา และเสียงลมพัดหวิวดังเข้ามาให้ได้ยิน จู่ๆเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่างดังขึ้น เสียงที่เขาไม่เคยได้ยินมาก่อนที่นี่ เป็นเสียงที่ดังชัดเจนจนทำให้เขาต้องเงยหน้าขึ้นจากหน้าจอโทรศัพท์ เสียงนั้นคือเสียงโทรศัพท์ครับ โทรศัพท์ตั้งโต๊ะแบบโบราณที่ใช้หมุนแป้น สายเสียงกริ๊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 งดังชัดเจนมาจากไหนสักแห่งในตึกนี้ คุณอามขมวดคิ้วด้วยความสงสัย เขาแน่ใจว่ามันไม่ใช่เสียงโทรศัพท์จากออฟฟิศของเขา เพราะโทรศัพท์ของเขามันเป็นแบบกดปุ่ม และเสียงเรียกเข้าก็ไม่ใช่เสียงแบบนี้ แล้วมันเป็นเสียงจากไหนกันแน่ เขาเงี่ยหูฟังอย่างตั้งใจ เสียงนั้นดังมาจากชั้นบน ใช่แล้ว มันดังมาจากชั้นบนขึ้นไปเรื่อยๆ ราวกับว่ากำลังถูกส่งมาจากห้องใดห้องหนึ่งในอพาร์ตเมนต์แห่งนี้ คุณอาร์มยืนขึ้น กวาดสายตามองไปรอบๆออฟฟิศและบริเวณล็อบบี้ ไม่มีใครอยู่เลยนอกจากเขา และโทรศัพท์ของออฟฟิศก็ไม่ได้มีสายเรียกเข้า คุณอาร์มรู้สึกแปลกๆ แต่ก็ยังพยายามจะหาเหตุผลมารองรับความคิดของตัวเอง เขานึกขึ้นได้ว่าอาจจะเป็นโทรศัพท์ภายในของห้องพักห้องใดห้องหนึ่งที่เปิดทิ้งไว้ แล้วเจ้าของห้องไม่อยู่ หรือเป็นโทรศัพท์ในห้องที่ร้างไปแล้ว แล้วระบบไฟฟ้าเกิดลัดวงจรขึ้นมา เสียงโทรศัพท์ดังติดต่อกันหลายครั้ง ก่อนจะหยุดไปชั่วครู่ แล้วก็ดังขึ้นอีกครั้ง คราวนี้เสียงกริ๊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 งมันฟังดูชัดเจนและดังกว่าเดิม ราวกับว่ามันพยายามจะเรียกเขาให้ได้ยิน แต่ที่น่าขนลุกที่สุดคือ เสียงนั้นมันไม่ได้มาจากชั้นล่างหรือชั้นกลางๆ แต่มันดังมาจากชั้นบนสุดของอพาร์ตเมนต์ มันดังมาจากชั้นห้า เสียงโทรศัพท์ที่ดังขึ้น ท่ามกลางความเงียบสงัดในค่ำคืนที่ฝนตกหนัก มันช่างเป็นอะไรที่ชวนให้หัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ คุณอามรู้สึกได้ถึงความเย็นยะเยือกที่วิ่งพล่านไปทั่วทั้งตัว เขานึกถึงเรื่องเล่าของพี่สมชายเกี่ยวกับชั้นห้าที่ถูกปิดตาย ห้อง ห้าร้อยสอง และโศกนาฏกรรมที่เกิดขึ้นที่นั่น ความคิดเหล่านั้นทำให้เลือดในกายของเขาแทบจะหยุดไหล เสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง คุณอาร์มตัดสินใจที่จะขึ้นไปตรวจสอบ เขาไม่รู้ว่าอะไรดลใจให้เขาทำแบบนั้น อาจจะเป็นความอยากรู้อยากเห็น หรืออาจจะเป็นความรู้สึกท้าทายในจิตใจของเขา เขาหยิบไฟฉายกระบอกเล็กๆ ที่วางอยู่บนโต๊ะทำงาน และคว้าพวงกุญแจที่มีลูกกุญแจแม่กุญแจของชั้นห้าปิดอยู่ด้วย เขาไม่เคยคิดเลยว่าจะได้ใช้มันจริงๆ คุณอาร์มเดินไปที่ลิฟต์ กดปุ่มขึ้นไปชั้นเจ็ดก่อนจะเดินลงบันไดมาทีละชั้น เขารู้สึกถึงความหนาวเย็นที่เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเขาเดินขึ้นไปสูงเท่าไหร่ บรรยากาศรอบตัวก็ยิ่งหนักอึ้งขึ้นเท่านั้น บันไดทางเดินดูมืดมิดและน่ากลัวกว่าปกติหลายเท่า แสงไฟจากไฟฉายส่องกระทบกับผนังปูนที่แตกร้าว และคราบสกปรกที่เกาะอยู่ตามขั้นบันได เมื่อเขามาถึงชั้น หก เขาก็ได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกริ๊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 งคราวนี้มันดังชัดเจนมาก จนราวกับว่าอยู่ห่างจากเขาแค่ไม่กี่ก้าวเท่านั้น มันดังมาจากด้านบน ราวกับกำลังรอคอยให้เขาเดินขึ้นไปหา คุณอามหยุดยืนอยู่หน้าประตูเหล็กที่กั้นทางขึ้นสู่ชั้นห้า แม่กุญแจขนาดใหญ่ที่สนิมเกาะกิน บ่งบอกถึงอายุการใช้งานที่ยาวนาน เขามองไปที่ลูกกุญแจในมือ ก่อนจะสอดมันเข้าไปในรูกุญแจ มือของเขาสั่นเล็กน้อยด้วยความประหม่า เมื่อไขกุญแจออกและเลื่อนโซ่ออก ประตูเหล็กก็ส่งเสียงเอียดอาร์ตดังสนั่น ราวกับเสียงร้องครวญครางของอะไรบางอย่าง เขาเปิดประตูออกช้าๆ เผยให้เห็นทางเดินสู่ชั้นห้าที่มืดมิด และปกคลุมไปด้วยฝุ่นหนาเตอะ กลิ่นอับชื้นและกลิ่นของความเก่าเก็บปะปนกันอยู่ในอากาศ มันเป็นกลิ่นที่ชวนให้รู้สึกไม่สบายใจ คุณอาร์มก้าวขาเข้าไปในอาณาเขตของชั้นห้า แสงไฟฉายจากมือของเขากวาดไปรอบๆทางเดิน ภาพที่เห็นคือทางเดินยาวเหยียดที่ไร้แสงไฟ ฝุ่นจับหนาเตอะทุกซอกทุกมุม แมงมุมชักใยไปทั่วทุกหนแห่ง เหมือนกับไม่มีใครย่างกรายเข้ามาที่นี่เป็นสิบสิบปีแล้วจริงๆ บานประตูห้องพักทุกบานปิดสนิท ไม่มีแม้แต่ร่องรอยของแสงไฟจากภายในห้อง เขาได้ยินเสียงโทรศัพท์ดังขึ้นอีกครั้ง เสียงกริ๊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 งคราวนี้มันดังมาจากห้อง ห้าร้อยสอง ห้องที่อยู่สุดทางเดินด้านขวามือ ห้องที่พี่สมชายเคยเล่าให้ฟังว่าเกิดโศกนาฏกรรมขึ้นที่นั่น คุณอาร์มเดินไปตามทางเดินอย่างช้าๆ แต่ละก้าวที่เดินไปข้างหน้า เขารู้สึกเหมือนกำลังเดินเข้าไปในห้วงเวลาที่หยุดนิ่ง ความเงียบที่ไร้เสียงอื่นใดนอกจากเสียงโทรศัพท์ที่ดังไม่หยุด มันบีบคั้นหัวใจของเขาให้เต้นรัวแรงมากขึ้นเรื่อยๆ แสงไฟฉายส่องไปที่ประตูห้อง ห้าร้อยสอง ประตูไม้เก่าๆที่มีรอยขีดข่วนอยู่เต็มไปหมด ดูเหมือนมีใครพยายามจะงัดแงะมันจากด้านใน คุณอาร์มเงยหน้ามองหมายเลขห้อง ห้าร้อยสอง ที่บานประตูอย่างชัดเจน เขาหยุดยืนอยู่หน้าประตูห้อง เสียงโทรศัพท์ยังคงดังอยู่จากภายในห้อง มันดังราวกับกำลังรอคอยให้เขาเปิดประตูเข้าไป คุณอาร์มรวบรวมความกล้าทั้งหมดที่มี บิดลูกบิดประตู ลูกบิดประตูนั้นเย็นเฉียบและหมุนได้โดยง่าย แสดงว่าประตูไม่ได้ล็อกเอาไว้ เขาดันประตูเข้าไปอย่างช้าๆ ประตูเปิดออกพร้อมกับเสียงเอียดอาร์ตอันน่าขนลุก เผยให้เห็นสภาพภายในห้องที่มืดมิดและอับชื้น แสงไฟฉายส่องเข้าไปในห้อง เผยให้เห็นข้าวของเครื่องใช้เก่าๆที่ถูกคลุมด้วยผ้าห่มฝุ่นไว้จนหนาเตอะ เฟอร์นิเจอร์ทุกชิ้นอยู่ในสภาพผุพังตามกาลเวลา ราวกับว่าห้องนี้ถูกปล่อยทิ้งร้างไปนานแล้วจริงๆ เสียงโทรศัพท์ยังคงดังอยู่ และคราวนี้มันดังมาจากโต๊ะข้างเตียงนอนเก่าๆ คุณอาร์มเดินเข้าไปในห้องอย่างระมัดระวัง ทุกย่างก้าวของเขาทำให้ฝุ่นบนพื้นฟุ้งกระจายไปทั่วห้อง เขาเดินไปที่โต๊ะข้างเตียง แสงไฟฉายส่องไปยังโทรศัพท์ตั้งโต๊ะแบบหมุนแป้นสีดำสนิทที่วางอยู่บนโต๊ะ มันเป็นโทรศัพท์รุ่นเก่ามากๆ มีฝุ่นจับหนาเตอะ ราวกับไม่เคยมีใครแตะต้องมันมานานแล้ว แต่เสียงกริ๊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 งมันยังคงดังมาจากโทรศัพท์เครื่องนั้นอย่างไม่หยุดหย่อน คุณอามยกหูโทรศัพท์ขึ้นมาอย่างลังเลใจ ทันทีที่เขายกหูขึ้นมา เสียงกริ๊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 งก็เงียบหายไปในทันที เหลือไว้เพียงความเงียบงันที่น่ากลัว คุณอามแนบหูฟัง เขารอคอยเสียงจากปลายสาย แต่ไม่มีอะไรเลย มีเพียงเสียงซ่าเบาๆ เหมือนคลื่นรบกวนในสายโทรศัพท์เก่าๆ เขารู้สึกผิดหวังและโล่งใจไปพร้อมๆกัน อาจจะเป็นแค่ระบบผิดพลาดจริงๆก็ได้ คุณอามกำลังจะวางหูโทรศัพท์ลง แต่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงบางอย่าง เสียงที่ทำให้เลือดในกายของเขาแทบจะแข็งตัว เสียงนั้นเป็นเสียงกระซิบแผ่วเบา มันดังลอดออกมาจากหูโทรศัพท์ ราวกับว่ามีใครบางคนกำลังกระซิบอยู่ใกล้ๆ เสียงนั้นเย็นเยือกและแฝงด้วยความเศร้าสร้อยและเจ็บปวด มันกระซิบว่า ช่วยด้วย คุณอามตกใจจนทำหูโทรศัพท์หลุดมือ เสียงหูโทรศัพท์ตกลงกระทบกับพื้นห้องดังปึง เขาถอยหลังไปหลายก้าวด้วยความตกใจและหวาดกลัว ขนลุกซู่ไปทั้งตัว เขารู้สึกได้ว่าในห้องนี้ไม่ได้มีแค่เขาคนเดียว มีบางสิ่งบางอย่างกำลังอยู่กับเขาในห้องนี้ด้วย สิ่งที่กำลังกระซิบขอความช่วยเหลือจากปลายสาย คุณอามวิ่งออกจากห้อง ห้าร้อยสอง อย่างไม่คิดชีวิต วิ่งไปตามทางเดินที่มืดมิด วิ่งลงบันไดอย่างไม่เหลียวหลัง ไม่สนใจเสียงหัวใจที่เต้นรัวแรง จนแทบจะทะลุออกมาจากอก ไม่สนใจความเหนื่อยล้าที่ถาโถมเข้ามา เขาต้องการออกไปจากชั้นห้าให้เร็วที่สุด ออกไปจากอาณาเขตของความหวาดกลัวนี้ให้ได้ เมื่อมาถึงชั้นล่าง เขาล้มตัวลงนั่งที่เก้าอี้ประชาสัมพันธ์ด้วยความเหนื่อยหอบและหวาดกลัว ร่างกายของเขาสั่นเทาไปหมด เขามองไปที่ประตูทางขึ้นชั้นห้าอีกครั้ง ความรู้สึกเย็นยะเยือกยังคงเกาะกุมอยู่ในใจของเขา เขาไม่รู้ว่าเสียงกระซิบนั้นเป็นของใคร หรือใครที่กำลังขอความช่วยเหลือ แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ก็คือ เขาจะไม่กลับขึ้นไปที่ชั้นห้าอีกแล้ว ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณอามไม่ได้เล่าเรื่องนี้ให้ใครฟังอีกเลย แม้กระทั่งพี่สมชาย เขากลัวว่าจะไม่มีใครเชื่อในสิ่งที่เขาได้ยิน หรือไม่ก็กลัวว่าตัวเองจะถูกมองว่าเป็นคนเสียสติ เขายังคงทำงานที่อพาร์ตเมนต์แห่งนี้ต่อ แต่หลังจากคืนนั้น ทุกครั้งที่เขาอยู่เวรดึกคนเดียว เขาจะรู้สึกถึงความหวาดระแวงที่เกาะกุมอยู่ในจิตใจอยู่เสมอ และทุกครั้งที่เขาเงยหน้ามองขึ้นไปบนเพดานของชั้นห้า เขาก็จะรู้สึกเหมือนมีใครบางคนกำลังจ้องมองลงมาที่เขาจากความมืดมิด ราวกับว่าเสียงเรียกจากห้องพักร้างชั้นห้ายังคงรอคอยให้เขากลับไปหาอีกครั้ง หลังจากเหตุการณ์คืนนั้น คุณอามไม่เคยได้ยินเสียงโทรศัพท์จากชั้น ห้า อีกเลย แต่เขากลับรู้สึกถึงสิ่งผิดปกติอื่น ๆ ที่เพิ่มขึ้นมาแทน บางครั้งเขารู้สึกเหมือนมีคนเดินวนเวียนอยู่รอบๆเคาน์เตอร์ประชาสัมพันธ์ ทั้งๆที่ไม่มีใครอยู่ บางครั้งเขาก็รู้สึกเหมือนมีใครกำลังกระซิบชื่อของเขาจากมุมมืด และบางครั้งเขาก็ได้ยินเสียงเหมือนคนกำลังร้องไห้แผ่วๆ ดังมาจากชั้นบนของอาคาร เสียงที่ทำให้เขานอนไม่หลับ และต้องใช้ยาแก้แพ้ช่วยให้เขาสลบไปในทุกคืน ความหวาดกลัวกัดกินจิตใจของคุณอาร์ม จนกระทั่งเขาตัดสินใจลาออกจากงานที่อพาร์ตเมนต์แห่งนั้น เขาไม่สามารถทนอยู่กับความรู้สึกที่ถูกเฝ้ามอง ถูกติดตาม และถูกหลอกหลอนได้อีกต่อไป เขาออกจากที่นั่นโดยไม่บอกใคร เพียงแค่ทิ้งจดหมายลาออกไว้ และเก็บข้าวของออกไปในตอนกลางดึก เขารู้สึกว่าถ้าเขาอยู่นานกว่านี้ เขาอาจจะเสียสติไปได้จริงๆ จนถึงวันนี้คุณอาร์มก็ยังคงจำเรื่องราวในคืนนั้นได้อย่างชัดเจน และเขายังคงรู้สึกถึงความเย็นยะเยือกที่เกาะกุมในใจ ทุกครั้งที่นึกถึงเสียงกระซิบแผ่วเบา ที่ดังมาจากปลายสาย โทรศัพท์จากห้องพักร้างชั้น ห้า ที่ขอความช่วยเหลือ และนั่นคือเรื่องราวทั้งหมดที่คุณอาร์มได้ประสบพบเจอด้วยตัวเอง เรื่องราวที่ยังคงเป็นปริศนา และไม่เคยมีคำตอบจนถึงวันนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับ กับเรื่องเล่าขนหัวลุกในวันนี้ เสียงเรียกจากห้องพักร้างชั้น ห้า เรื่องราวของความหวาดกลัวที่เกิดขึ้นจริงกับคุณอาร์ม ผู้ดูแลอาคารหนุ่มที่ต้องเผชิญหน้ากับบางสิ่งบางอย่างที่เหนือธรรมชาติ สิ่งที่ยังคงหลอกหลอนเข้ามาจนถึงทุกวันนี้ มันเป็นเรื่องราวที่ทำให้เราต้องกลับมาคิดทบทวนว่า บางทีเรื่องลี้ลับเหนือธรรมชาติเหล่านี้ อาจจะไม่ใช่แค่เรื่องเล่าปรัมปราอีกต่อไป แต่เป็นเรื่องจริงที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลา คุณผู้ฟังเคยมีประสบการณ์ขนหัวลุกแบบคุณอาร์มบ้างไหมครับ หากคุณมีเรื่องราวที่อยากจะแบ่งปัน อย่าลืมส่งเรื่องราวของคุณเข้ามาให้เราได้ฟังกันนะครับ ทางรายการเรื่องเล่าขนหัวลุก ยินดีที่จะเป็นสะพานเชื่อมโยงเรื่องราวเหนือธรรมชาติเหล่านี้ ไปสู่คุณผู้ฟังทุกท่าน ก่อนจากกันในวันนี้ ผมขอทิ้งท้ายไว้ว่า บางสถานที่ก็มีเรื่องราวของตัวเองที่ซ่อนอยู่ และบางครั้งเรื่องราวเหล่านั้นก็อยากจะถูกเล่าออกมา ไม่ว่าด้วยวิธีใดก็ตาม ขอให้ทุกท่านกลับบ้านโดยสวัสดิภาพนะครับ คืนนี้ราตรีสวัสดิ์ครับ สวัสดีครับ